คุณผู้ชมครับผม คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นในช่องผมเนาะที่ว่าเป็นเกม gundam เกมภาพสวยภาคหนึ่งที่เคยเล่นเนาะใช่ครับผมวันนี้ผมจะมาสอน Download เกม Gundam Ungraded นั่นเลยนะ UC Ungraded หรือ Ungraded อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่ายังไง แต่ว่า วันนี้จะมาสอนโหลดกันครับผมเนาะเกมที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้นะฮะ มาก่อนจะเริ่มอะไรเนาะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมนะจ๊ะ อย่างแรกนะครับผมก่อนที่เราจะไปโหลด หรือเล่นเกมอันเนี้ยเราจะต้องโหลดแอปตัวหนึ่งมาก่อนนั่นก็คือตัวของ Qooapp นะครับผมหรือก็คืออีตัวที่อยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะครับผมเนาะโดยตัวนี้โหลด Download ยังไงมา พิมพ์ไปเลยนะครับผมว่า Qooapp เนาะ Qooapp ตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย นะหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้กด Download Qooapp ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผม เนาะ โอเคครับผมมาต่อจากนั้นทำยังไงต่อพอ Download ตัวของแอปเสร็จแล้วนะครับผมให้กดเข้าไป และก็พิมพ์เข้าไปข้างบนเลยนะครับผมว่า gundam เนาะ gundam เราพอเราจะเล่นเกม gundam กันแล้วก็พิมพ์ว่า gundam เข้าไปนะครับผมเนาะ gundam ของ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมพอเลื่อนลงมาจะเห็นตัวของหน้า gundam โอ้ภาคใหม่อัพยังอะแป๊บนะ อ๋อยังไม่อัพโอเคช่างมัน นะครับผมเนาะพอเข้ามาก็จะเป็นตัวของนี่ครับผมภาคที่ผมเล่น ก็คือภาคนี้เลยนะครับผม Gundam U.C Engage นั่นเองนะ ใช่ครับผมนะพอ Download เสร็จนะครับผมหน้าตาของแอปมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ตัวเกมนะครับผมเดี๋ยวพอเรา Download เสร็จเนาะพอเรา Download เสร็จนะครับผม มา ผมจะ เปิดเข้าไปเลยก็คือกดเข้าไปเลยเนาะสำหรับคนที่โหลดมาแล้วนะครับผมก็คือไม่สามารถเข้าเล่นได้นะ <coughs> มันเกิดจากอะไรเนาะ ผมจะบอกให้ฟังนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างมีปัญหามากเลยสำหรับ ช่วงที่แบบเข้ามาเล่นน่ะบางคนนะครับผมไม่สามารถออกจากหน้านี้ได้เนาะบางคนจะอยู่แค่หน้านี้เลยเป็นเพราะว่าตัวของเครื่องนะครับผมเราต้องเปลี่ยนภาษาของเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่นก่อน นะครับผม จริงๆเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรก็ได้แหละแต่ผมแนะนำให้เป็นอังกฤษกับญี่ปุ่นนะครับผมจะได้เข้ามาเล่นได้นะ พอเข้ามาในเกมนะครับผมมันจะมีให้เรา Download ข้อมูลภายในอีก3จิกเยอะไหมเยอะนะจริงๆเป็นเกมหนึ่งที่กินพื้นที่พอสมควรเลยนะครับผม มาพอเราเปลี่ยนรหัสเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนภาษาของเครื่องเสร็จนะครับผม เรา Download พื้นที่อะไรเบ็ดเสร็จนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยเชิญเข้ามาเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับ มา พอเรา Download อะไรเสร็จนะครับผมแล้วเปลี่ยนภาษาเครื่องเสร็จเนาะเกมนี้นะครับผมจะบอกง่ายๆมันเป็นเกมกาชาที่เกี่ยวกับ gundam ของปี UC เป็นแค่ของภาคหลักเลยจะไม่มีภาค Double O Zeta เอ้ยไม่ทุย Zeta มี ภาค Double O ภาค Seed ภาค Age อะไรพวกนี้จะไม่มีนะครับผมภาคนี้จะเป็นภาค UC เพียวๆเลย นะโดยเกมนี้จะเป็นเกมแนววางแผนนะครับผมวางแผนยุทธศาสตร์เนาะ ก็เป็นการวางแผนเอาหุ่นมาตีกันนั่นเองนะครับผม โดยเกมนี้นะครับเดี๋ยวจะมีตัวของ อีเวนต์ต่างๆเนาะอีเวนต์พวกเทศกาลอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นของตัวเนื้อเรื่อง ตั้งแต่ปีของ gundam เนาะจนถึงตัวของยูนิคอร์นแล้วจะมีบางส่วนเนาะที่เป็นแบบเล็กๆน้อยๆที่เป็น story เสริม อย่างนี้นะครับผม ผมยังเล่นไม่หมดเลยเพราะว่าตัวของเกมมันค่อนข้างมีอะไรให้เล่นเยอะเกินเนาะเพราะผมเองก็เพิ่งเล่นใหม่เหมือนกันโอเคครับผมสำหรับตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วผมขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูจากในคลิปนี้ของผมเนาะ เล่นได้ละกัน ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ กลับไปดูในนี้ละกันเนาะเพราะผมก็ค่อนข้างจะ อธิบายละเอียดอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับ มาตอนนี้ มีตัวใหม่เข้ามานะครับผมก็คือตัวของเพเนโลพีนะตัวนี้เป็นเพเนโลพีร่างใหม่เนาะที่เป็นมาจากภาคของ Hathaway เนาะภาค movie ที่ห่างหายไปนานก็ไม่รู้หายไปไหนเอ้ยผ่านอีก400เพชรว่ะมาเดี๋ยวผมจะ ไหนๆก็ไหนๆละมาเดี๋ยวผมจะ ขอเล่นให้มันถึง 3,000 เพชรไปเลยละกันเนาะพวกคุณจะได้เห็นว่าระบบเกมมันเป็นยังไงจ้าพี่จ๋าเดี๋ยวเรามายุ่งกันนะมา <coughs> นี่ มาขอเลือกเป็นด่าน3ไปเลย นี่ครับผมจะมีตั้งแต่ตรงของชา counter attack เนาะ นี่ครับผมตัวเกมมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็น story เสริมนิดๆหน่อยๆนะครับผมให้คั่นกลางให้เราดูเล่นๆ เนาะสำหรับคนที่ชอบเกมแนวเนื้อเรื่องเนาะก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่สนุกเลยนะครับผม มาทีนี้ขึ้นปีของ UC ภาคของยูนิคอร์นแล้วนั่นเองอุ้ยไฟฟูคุณมาริด้าคุณมาริด้ามาริด้าสวยจัง ชอบผู้หญิงแนวคุณมาริด้านะครับผมมาดูตัวเกมกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นทีมของผมเนาะข้างบนสุดนี้จะเป็นตัวละครของเรานะฮะส่วนด้านล่างลงมาก็จะเป็นตัวให้ยืมหรือว่าประมาณแบบว่าถ้าเราไม่สามารถเปิดของตัว UR ได้ตัวเกมนะครับผมจะมีคนที่แรงเยอะกว่าเราหรือเลเวลเยอะกว่าเราให้มาเล่นหรือช่วยให้เราผ่านด่านนั้นได้นะครับผม มา อันนี้เป็นทีมของผมนะครับผมทีมของผมจะมีประมาณนี้ ไปครับผมเพราะเกมนี้จริงๆเป็นเกมแนวกาชานะจริงๆเป็นเกมแนวกาชาวางแผนเลย เป็นเกมหนึ่งที่ว่าเล่น สำหรับตัวผมเนาะตัวผมชอบเล่นเกมแนวเดิมมากกว่าเกมไอ้ Gundam Battle Mobile อ่ะแต่อันนี้ผมมาเอากาชากับตัวของกราฟิกเฉยๆใช่นี่ครับผมเกมมันจะเป็นประมาณนี้ ด้วยตัวละครพวกนี้จะเป็นเล่นอัตโนมัติหมดเลยนะครับผมจะไม่ผมไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย สงสัยตัวเราโหดไป เนี่ยผมวิธีเล่นมันจะเป็นประมาณนี้เนาะโดยยึดยุทธศาสตร์โดยกำจัดอีกฝั่งหนึ่งให้หมดนั่นแหละครับคือจุดประสงค์ของเกมนี้ แค่นั้นแหละ ใช่แค่นี้เลย โอเคมา ก็คงไม่มีอะไรละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า แถมนะครับผมไหนๆก็เปิดกาชาได้แล้วเนาะมาครับผมมาเราจะมาหมด10อันนะ1 multi เพื่อให้ได้เพเนโลเพนะครับผมมาเพเนโลเพภาคของฮัสเวย์เนาะจริงๆผมอยากได้ตัวของไซ gundam มากกว่าแต่ว่ามันมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เอาตัวของเป็ดไปเลยก็ได้นะตัวของเพเนโลเพ สวยสวยสวยลูกพี่สวย ไปครับผม10อันชิวๆลูกพี่มา เกมนี้เป็นเกมเน้นกาชานะครับผมชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้วเกมกาชาเนี่ย ขึ้นอย่างนี้เป็นว่าการันตีนะครับผมได้แน่ๆแต่ไม่รู้ได้ตัวอะไรแต่ได้แน่ๆ เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นไฮนิว อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่จริง อันนี้ใหม่จริงไม่เคยเห็นไฮนิว ไม่เคยเห็นไฮนิวนะครับอันนี้อันใหม่นะอันนี้คืออันใหม่เลย ไม่เคยเห็นไฮนิวเด้อ เอาวะเอาวะระเบิดไปปั๊บ ต่อยกันแม่งแลกกันไปเลยลูกพี่เอ้ย กี่ใบครับผม2อันนะครับผมแหม เยอะนะ เยอะจริงมาเริ่มกันเลยครับผม ไปต่อเลยลูกพี่มา ตัวอะไรฮัสเวย์มาแล้วครับผมได้แล้วจ้าตัวของเพเนโลเพนะครับผม สำเร็จแล้วฮะได้มาแบบงงๆเลย ตื่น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 นาราบากิโมจิเดเดเกตาสเต ไปครับผมตัวต่อไป มีอีกใบหนึ่งยังมีอีกใบหนึ่งมาเอ้ยเพเนโลเพซ้ำว่ะแต่ช่างเหอะครับผมไม่เป็นไรเนาะสำหรับตัวของเพเนโลเพมาครับผม ไม่เคยเห็นจริงๆตัวของไอ้ไฮนิวเมื่อกี้ เชี่ยเพิ่งเคยเห็นเลย โอเคจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้า see you.